สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี ขอขอบคุณท่านเจ้าของลายมือนี้นะคะ ที่ให้มาเป็นวิทยาทาน บุคคลท่านนี้เคยได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในการที่ชิงโชค ได้รางวัลเป็นรถเบนซ์ ซึ่งเดี๋ยวที่ได้รับรางวัล นับว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง นะคะ ดูทางด้านมือซ้ายนะคะ ทางด้านมือซ้าย อ่า เขาก็มี ดวงตาสวรรค์นะคะ ซึ่งสามารถ ที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ แล้วก็เส้นชีวิตค่ะ เอ่อ จะเกิดขึ้น อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ กว้างชีวิตที่มีความสุขค่อนข้างมาทางเนินจันทร์นะคะ เราก็มีเส้นสมองค่ะ สมอง ลักษณะนี้ มีเส้นที่ชี้ขึ้นมาจากเส้นสมอง เป็นเส้นที่มุ่งมั่น ตั้งใจ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตรงเนินพระหัตถ์แสดงถึงว่าท่านมีที่ดินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เส้นใจค่ะ เส้นใจ อ่ะ ไม่ตกล่องนะ อ่า ถ้า ถ้าอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ตกล่อง แต่ใจมาอยู่ตรงนิ้ว นิ้วกลางนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรคิดถึงฐานะ การสร้างหลักสร้างฐาน แล้วก็เส้นใจเนี่ยแยกเป็นสอง เป็น เป็นรูปปากซ่อมนะคะ แสดงว่าเป็นบุคคลที่แก้ปัญหาได้ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วก็มีหลักทรัพย์ค่ะ อ่า เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีเส้น มันนี่ลาย ก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็เส้น การเงินค่ะ เส้นอาทิตย์ ชัด เส้นอาทิตย์ท่านชัด ท่านจึงได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ด้านขวามือบ้างนะคะ ทางบ้านขวามือเนี่ย ลักษณะ เส้นชีวิต เส้นชีวิตก็กว้างนะคะ กว้างทำให้เห็นเนินสุข อิ่มเต็ม เป็นคนที่มีความสุข นะคะ แล้วก็มีหลักทรัพย์ค่ะ เป็นเจ้าของ เอ่อ มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน แล้วก็มีเส้นมันนี่ลาย ได้ เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ท่านมีความสุขมากๆเลย ดูลักษณะนะคะ และเส้น สมองค่ะ เส้นสมองนี่ห่างจากเส้นใจนะคะ ลักษณะของเส้นเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดื้อรั้น รักความอิสระ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่หน้าใหญ่ใจโต เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ค่อยความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกับคนอื่น ไม่ค่อยฟังใครนะคะ โดยปกติจะเป็นคนฉลาดปฏิภาณไหวพริบดี แต่บางครั้งก็อาจจะเสียเปรียบ เพราะว่าตรงช่องว่างนี่แหละทำให้เสียเปรียบ เพราะว่า ยอม ยอม ยอมคนอื่นนะ มันเป็นตัวที่รั่ว เป็นสิ่งที่รั่ว คือเราก็จะยอม กับคนอื่นที่เขาเอาเปรียบเรานะคะ ลักษณะนี้ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ยอมคนอยู่ แต่ว่าในส่วนลึกของจิตใจอ่ะ คือใจอ่อน คือเส้นสมองเนี่ยชี้ไปทางพฤหัส คือเป็นคนใจอ่อน ทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ สิ่งที่อยากทำ ทำงานไหนๆก็ทำให้สำเร็จ และมี คนมาช่วยเหลือ ก็ต้อง ก็ ก็ใจอ่อน จุดเสียก็คือบุคคลท่านนี้จะใจอ่อน แล้วก็จะ เสียเปรียบ แต่ถ้าใจแข็ง ก็จะไม่เสียเปรียบนะคะ เพราะว่าเป็นคนใจดีคนใจใหญ่ ลักษณะ เส้น ใจ ตรงเส้นใจก็มีเส้น ตรง ตรงเนินเสานะคะ มีเส้นเสาแสดงว่าหลักฐานมั่นคง ดูจากเส้นวาสนาเกิดจากบนเส้นชีวิต เป็นคนที่ ทำงานทำการด้วยตัวเอง เป็นคนที่ สร้างฐานะด้วยตนเองนะคะ แล้วก็กลางฝ่ามือก็มีกากบาท เป็นบุคคลที่มีซิกเซนส์ มีบุคคลอื่นช่วยเหลือนะคะ มี มีสัมผัสที่หก แล้วก็มีพระเกศคุ้มครอง ทำงานการงานสิ่งใดเนี่ยก็อาจจะมีซิกเซนส์รู้ล่วงหน้านะคะ และ ในตรงเนิน อาทิตย์เนี่ยเป็นรูป V ค่ะ V Victory เป็นคนที่ ได้รับทรัพย์นะคะ ได้รับทรัพย์ทำอะไรก็จะได้รับเงินก้อนเข้ามาเสมอๆนะคะ นับว่าเป็นคนที่ มีโชคลาภ แล้วก็มีเส้นตรงนี้ค่ะ เป็นเส้น มาจาก เนินอังคารสูง เส้นจากเนินอังคารสูงเป็นเส้นที่ ได้ รับโชคแบบไม่คาดฝันนะคะ และมีเส้นพุธ เส้นพุทธตรงนี้นะคะ แยกขึ้นไปนี่ แปลว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจได้รุ่งเรือง แต่ก็ เอ่อ นิ้วอ่ะ เอ่อ นิ้วก็ นิ้วชี้กับนิ้วกลางติดกัน นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็มาอยู่ด้วยกัน ก็เป็นคนค่อนข้างที่จะ อ่า มีพวกพ้องนะคะ คนที่สุขภาพดูสุขภาพของตัวเองนะคะ อ่า ตรงสร้อยข้อมือเนี่ย สร้อยข้อมือ อ่า ให้ดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ ไม่เต็ม สร้อยข้อมือไม่เต็ม ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ดูเรื่องโรคกระดูกเนาะ เพราะว่ามันจะมีช่วงตรงเส้นเสาตรงนี้นะคะ เป็นรูปกากบาทก็ให้ดู เอ่อ โรคกระดูก กระดูกของตัวเองนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูก เรื่องการเดิน การเหินนะคะ ให้ดูแลสุขภาพ เป็นคนที่ เอ่อ การเงินคล่องนะคะ ดูลักษณะ ถ้าเป็นลักษณะมือนี้นะคะ จะเป็นรูปตัว เอ็ม เช่นกัน อ่า เป็น Lucky M นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวาดให้ดูลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็น Lucky M คือมือนี้ได้มีสิทธิ์จับเงินล้าน แล้วก็เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ชัดนะคะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทั้งสองข้างที่เนินพระหัตถ์ เป็นคนที่มีหลักทรัพย์ มีที่ดิน มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ มีหลักทรัพย์เนี่ย ตรงเนิน ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งสองข้างตรงไปเส้น ไปเส้นชีวิตนะ แล้วเขาก็มาจดกับเนินเนปจูนนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ได้ทรัพย์มาโดยที่ไม่คาดคิด ได้รางวัลได้โชคได้ลาภมาที่ไม่คาดคิด ก็สมแล้วที่เขาให้รับรถเบนซ์เป็นของขวัญ ซึ่งเป็นการในชิงโชคในปีนั้น ก็นับว่ามือนี้เป็นมือที่มีโชคนะคะ และก็มีสิ่งที่ฝ่ามือเนี่ยค่ะ ฝ่ามือจะดูแล้วจะกว้าง จะโตกว่านิ้ว แสดงว่าเป็นคนที่ใช้แรงมากกว่าใช้สมองนะคะ เป็นคนที่ใช้แรงงานใช้แรงกายมากกว่าสมอง ก็ให้ดูแลเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพบ้าง ปีนี้อายุมาตกที่กระดุมพระ แสดงว่าปีนี้เป็นมีโชคมีลาภ อาจจะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่นะคะ ปีนี้อายุตกที่กระดุมพระเราก็เส้นชัดเจน เป็นเส้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ขอให้มีแก้วปากวาย เออเออโทษที แก้ววายปากกว้าง ใส่เศษสตางค์สองสามเหรียญวางไว้หน้าหิ้งพระ วางบูชาไว้นะคะ เงินทองจะได้ไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ อันนี้ก็อยู่ภพกระดุมพระหกสิบสองเอ่ออยู่ที่กระดุมพระนิ้วกลางนะนิ้วกลาง เป็นเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงิน อันนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องกระดูกของตัวเองด้วยนะคะ ในในช่วง ห้าปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้วเนี่ยที่ได้โชคได้ลาภนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ อายุห้าสิบแปด อยู่ประมาณนี้ มีโชคมีลาภนะคะ ที่ได้โชคได้ลาภเมื่อตอนอายุห้าสิบแปดค่ะ ได้รับสิ่งใหม่ๆ อยู่ภพปุตตะนะคะ ก็เลยได้ได้รางวัลได้โชค แล้วก็เส้นเส้นแข่งขันเขาชัดเจนนะคะ ชัดเจน นิ้วก้อยก็ถึงเส้นของนิ้วนางนะ แสดงว่ามีกินมีใช้ตลอด ไม่ขาดสายนะคะ บุคคลท่านนี้ก็เป็นชีวิตที่มีความสุข มีเส้นสุขะเล็กน้อยเนี่ย ดูเรื่องคนในบ้านด้วยนะคะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีเนาะ หรือออกกำลังกายนะคะ ในปีนี้ก็พระพุธเสวยอายุนะคะ คนที่พระพุธเสวยอายุก็เป็นคนที่ได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้ชื่อเสียงลาภยศ แล้วก็ให้บูชาพระพุทธนะคะ ให้บูชาพระพุทธกับพระจันทร์ค่ะ ก็ขออวยพรให้เจ้าของลายมือ อ่า มีความสุข แล้วก็คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง แล้วก็ทำมาหากินร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ วันนี้สำหรับอาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ